ข่าวด่วนครับทุกคนส่องทะเบียนรถป้ายแดงคันใหม่ของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับล่าสุดครับทุกคนเรียกได้ว่าพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็เพิ่งถอยรถตู้ป้ายแดงคันหรูนะครับให้แฟนคลับ FC เนี่ยได้ชื่นชมกันครับและสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือทะเบียนรถป้ายแดงอะไรกันนะของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ใช่ไหมครับวันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่อุ้มอิ่มเนี่ยได้มานำเสนอกับทุกคนนะครับเป็นวันที่2ครับและคิดว่าทุกคนเนี่ย นักเสี่ยงโชคทั้งหลายเนี่ยทุกคนดูคลิปนี้แล้วต้องมีนะครับแนวทางอย่างแน่นอนนะครับทะเบียนรถของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับวันนี้อุ้มอิ่มขออนุญาตนะครับไม่เอ่ยตัวอักษรแล้วกันเนาะเราบอกแค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ3360นะครับทะเบียนรถของพ่อกานต์ชัยนะทุกคนเป็นป้ายแดงนะครับ3360นะครับทุกคนใครที่ จดเอาไว้หรือว่าวันนี้เนี่ยมีแนวทางแบบเป็นตัวเดียวกันอะไรแบบนี้ก็สามารถจดเอาไว้ได้เลยนะครับซึ่งพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็ได้มีการส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสดูนะครับตั้งแต่วันที่พ่อเนี่ยโพสต์รูปรถตู้แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพ่อก็ขอความร่วมมือนะว่าให้อิ่มนะครับเปิดเผยในวันที่2ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5แล้วอิ่มก็ลงคลิปเนี่ยในช่วงเวลาตี 5กันเลยเพื่อทุกคนนะครับจะได้เป็นการแจ้งเตือนเนาะในตอนเช้าใครดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับเนาะซึ่งต้องบอกว่าเลขเนี่ยอยู่รอบๆตัวอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อกานต์ชัยมาโดยตลอดนะครับและครั้งนี้ทุกคนพ่อกานต์ชัยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ดวงปังอ่ะทำอะไรก็ปังไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วได้เลขทะเบียนนี้มาเนี่ยอุ้มอิมคิดว่าก็มีแต่จะปังไปนั่นเองครับซึ่งทะเบียนรถของพ่อกานต์ชัยนะครับก็ตั้งชื่อเอาไว้นะครับกับรถคันนี้บอกว่าโคตรรวยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่เห็นทะเบียนรถนี้เนี่ยก็ต้องโคตรรวยไปกับพ่อแน่นอนแต่ว่าอยากให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะเบาๆนะครับเบาๆกันนะครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อกานต์ชัยเนี่ยเขาบอกเอาไว้เสมอว่าเขาไม่ใช่คนที่จะแบบมาให้หวยนะไม่ใช่คนให้หวยแม่นนะคือทุกคนเนี่ยเอาไปเล่นกันเองใช่ไหมครับซึ่งอุ้มอิ่มเนี่ยโดนถามมาเยอะเหมือนกันจากที่ลงคลิปวิดีโอที่พ่อกานต์ชัยเนี่ยถอยรถตู้ป้ายแดงนะครับอุ้มอิ่มนะครับก็ได้มีการลงคลิปไปปรากฏว่าทุกคนเนี่ยก็โฟกัสผิดจุดนะครับ ถามเกี่ยวกับเรื่องเลขกุญแจเรื่องเลขทะเบียนรถอะไรแบบนี้ซึ่งอุ้มอิ่มนะครับก็ได้ข้อมูลมาเท่านี้จริงๆนะครับว่าทะเบียนรถของพ่อเนี่ยก็เป็นเลขนี้นะทุกคนแต่ขออนุญาตเบลอนะครับเบลอจังหวัดเนาะแล้วก็ อักษรอันหน้าไว้ก็แล้วกันครับทุกคนนะ อ่ะก็นะครับใครที่ชอบนะครับก็สามารถจดเอาไว้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะทุกคนอ่ะ ตัวอักษรข้างหน้าบอกได้ไหมน่าจะบอกได้แหละเนาะทุกคนซึ่งพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็บอกว่าบอกทุกคนได้นะครับเผื่อทุกคนจะเอาตัวอักษรเนี่ยไปเป็นตัวเลขเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอิ่มขออนุญาตเบอร์แค่จังหวัดไว้ก็แล้วกันนะครับอ่ะของคุณพ่อก็จะเป็นกอไก่เนาะเผื่อทุกคนจะเอาไปเป็น9อะไรก็ว่ากันไปกอไก่3360นะครับทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากทุกคนเท่านี้จริงๆนะครับและวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห ทางด้านพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์นะครับตอนนี้ยอดมาลัยของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับกับการปิดฤดูกาลตอนนี้นะครับทะลุไปแล้วนะครับ 500,000 ครับทุกคนซึ่งโอ้โห พ่อกานต์ชัยเนี่ยไลฟ์ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ FC พลังเงียบเนี่ยก็คือทำถึงกันจริงๆเลยนะครับทุกคนคือพ่อกานต์ชัยเนี่ย ไลฟ์ไม่กี่วันเนี่ยครับทุกคนก็ทะลุไปแล้ว 500,000 แล้วก็อีกไม่กี่เดือนนะครับทุกคนก็จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับคิดว่าล้านแตกอย่างแน่นอน นะครับคิดว่าล้านแตกอย่างแน่นอนครับทุกคนนะอุ้มอิมก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับ นะครับแล้วก็วันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องโดนชมเยอะมากครับเกี่ยวกับการตอบนักข่าวเนาะมาอ่านคอมเมนต์กันบ้างแฟนคลับเนี่ยก็ชมน้องนะครับบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นดารานักร้องคนไหนเลยตอบคำถามนักข่าวได้นุ่มนวลและเป็นธรรมชาติที่สุดเหมือนอีหลานะครับอันนี้แฟนคลับก็มาคอมเมนต์เนาะซึ่งวันนี้น้องก็ให้สัมภาษณ์สื่อโอ้ต้องบอกว่าขอชื่นชมจริงๆกับการสัมภาษณ์สื่อของน้องครับทุกคนซึ่งตอบนักข่าวได้ดีจริงนะครับบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเนาะตอบได้ดีมากๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะก็นะครับปลื้มใจและเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับที่ได้ฟังน้องตอบสื่อในวันนี้เนี่ยทุกคนก็ปลื้มใจไปด้วยกันเนาะทุกคนซึ่งเห็นพัฒนาการของน้องจากวันแรกที่ตอบสื่อแบบน้องยังแบบงงๆอยู่นะครับแต่ทุกวันนี้คือตอบได้ฉะฉานนุ่มนวลนะครับแล้วก็เป็นคนที่คิดวิเคราะห์ก่อนตอบซึ่งคิดไม่นานด้วยนะอุ๋งอิ๋งเป็นคนสมองเร็วมากๆครับน้องเป็นคนที่คิดไม่นานแล้วก็กล้าหาญในการตอบคำถามแบบสุดๆนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยกันแล้วกันแล้วก็วันนี้ก็เอาเรื่องราวดีๆเนาะมาฝากกับทุกคนตั้งแต่เช้าเลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่ตื่นเช้าวันนี้ถ้าใครไปทำงานเนาะก็ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะได้มีแนวทางนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบว่าเชิญชวนมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับก็เอามาเป็นแนวทางเพราะว่าทุกคนถามกันมาเขาถามมาเยอะนะครับถามมาเยอะแล้วกันเนาะสำหรับคนที่แต่จริงๆไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นหรอกก็ หรือทุกคนแบบอยากเปิดดวงอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปเล็กๆน้อยๆนะครับก็เอามาเป็นแนวทางให้ทุกคนก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับ พรุ่งนี้ใครที่อยู่พัทยาแล้วก็จะไปดูน้องอุ๋งอิ๋งบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับวันนี้น้องแสดงอยู่ที่นวนครเนาะเรียกได้ว่าโอ้โห บอสโจเนี่ยก็ได้ลงนะครับบรรยากาศนะครับให้พวกเราเนี่ยได้ดูกัน นะครับได้ลงบรรยากาศให้พวกเราได้ดูกันคือคนไปเยอะกันมากเลยครับทุกคนแล้วก็วันนี้เขามีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยใช่ไหมครับนะวันนี้ก็จะมีน้องๆใหม่นะครับสมาชิกในวงที่เข้ามากับสาวน้อยลำเพลินโชว์เรียกได้ว่าทุกคนมีเอกลักษณ์หมดเลยนะครับ ทุกคนมีเอกลักษณ์หมดเลยอ่ะกับการร้องเพลงอ่ะครับทุกคนก็มีลายเซ็นของตัวเองหมดเลยเนาะอ่ะก็ โหดีใจกับบอสโจบอสโจเป็นคนคัดเองเลยนะ ก็ถือว่าได้เพชรเม็ดงามมาหลายเม็ดกันเลยทีเดียวนะครับที่มาประดับวงการหมอลำนะครับซึ่งก็เป็นคลื่นลูกใหม่ นะครับซึ่งบอสโจเนี่ยก็ตั้งชื่อเป็นคลื่นลูกใหม่เนาะก็มีน้องโซเฟียเลยนะเป็นตัวนำวันนี้โซเฟียตอบนักข่าวได้ดีมากๆนะครับตอบนักข่าวไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับเนาะอ่ะ ก็เป็นมาในนามคลื่นลูกใหม่ นะครับ น้องๆก็ค่อนข้างตื่นเต้น นะครับน้องๆก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับกับการ ให้สื่อสัมภาษณ์เนาะวันนี้โอ้โหก็มีหลากหลายคนมากๆที่ฉายแววความเป็นซุปตาเนาะทุกคนในอนาคตนะครับ นะก็ถือว่าปังมากๆนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวจะขึ้นภาพเนาะ นะครับเดี๋ยวอุ้มอิ่มเนี่ยจะขึ้นภาพนะครับของ ทะเบียนรถของพ่อกานต์ชัยให้ทุกคนค้างเอาไว้แล้วกันนะครับเผื่อทุกคนจะได้เอาเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับขอให้ทุกคนเฮงๆนะครับวันนี้วันที่2เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่ได้กดแจ้งเตือนก็ฝากกดแจ้งเตือนด้วยนะครับรักทุกคนครับ